สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น BedWars โอเค เข้ามาในเกมกันเลย โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ แล้วผมได้เลือกด่าน School Island จะได้ด่านอื่นแทน เริ่มมาก็ขุดเหล็กด้านหน้าก่อน โอเค แล้วก็ยืนเก็บเหล็ก แล้วก็ซื้อเกราะ เอาแล้วลืมบอกไปตอนที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็น Fortuna สามารถปาไพ่ออกไปได้เมื่อกดปุ่ม R หรือกดตรงนี้ก็ได้ โอเค ได้เวลาไปตรงกลางแล้ว ไปหาของ โอเคผมเจอตัวละสองตัว ไม่สิ อยู่กันเป็นกลุ่ม เหมือนผมจะเสียเปรียบ โอเคเพื่อนมา โอ้ ตกโลก ตอนนี้เพื่อนกำลังเจอศึกหนัก โอ้
What the dog doing?
โอ้เพื่อนห้าคืนเรียบร้อยบินไปเลย เออ what ฮะเขาไม่เห็นผม โอเคอย่างน้อยก็ลงคู่ ชาร์เปอร์ก็ได้
What the dog doing?
อ่ามีคนเล็งผมอยู่เรียบร้อย เจ็ดสิบ โอเค ซื้อก่อนเหล็กได้แล้ว แล้วมันจะไปซื้อไอ้นี้ทำไม เออ ช่างมัน เอามากันฐาน ผมได้ perfect แล้ว
Hello guys, welcome
เผื่อมีตัวกำลังเดินมา หา
Sing, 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 sing.
เอ็กโคลนเลยเฮ้ยแล้วลืมดูทาง เดินไม่ดูทาง
Sing, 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 sing.
เจอ เจอ โอ้ ว้าว บล็อกหนึ่งยังกระเด็นตก โอ้ เกือบตาย แกไม่รอดแน่อืม
I'm joking. Stop, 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 stop the break, stop, stop, stop.
I ain't no hero of justice or anything else like that. But anyone who tries to hurt my friends is gonna pay!
Sing, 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 sing.
โอ้ย โอ้ย โอ้ฟอร์จูน่า อะไรเต็มไปหมด โอ้ แต่ผมกระเด็นขึ้นมา ยังรอด
Bye, have a great time.
โอเค อีกนิดเดียวผมก็จะได้อัพการ์ดแล้ว อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ผมจะลอยหลังเขา เรียบร้อย เลไซ เอ What <laughs> มี emerald ไหม emerald
What are you doing? It looks so much fun.
มันจะฟันน่ะ Sing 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 sing
เบื่อเลยผมเห็นศพเพื่อน เรียบร้อย โอ้โอ้ตายหนึ่ง แต่ผมก็จะตายเหมือนกัน จะยิงสนับสนุนนะ โอเคตอนนี้จังหวะนี้เขาจะใกล้ตายแล้วตายแล้ว เหลือคนนี้เรียบร้อยชนะ เอา easy เลยคนในทีม easy